There no reservations at the pussy you gon' eat out. I'm gonna ride it, do it just how you like it tonight. To that, just do it one more time.
สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้จะทำการสอนเปลี่ยนหน้าจอมือถือด้วยตัวเอง เอามารับชมกันนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนจะเปลี่ยนแบบไหนยังไง มารับชมกันครับ ครับวันนี้ครับจะมาเปลี่ยนหน้าจอ มือถือรุ่นอะไรก็ไม่รู้ Infinix หรือเปล่านะ นะครับ อันนี้สั่งมาจากออนไลน์ นะ หน้าจอ พร้อมใช้ครับ หน้าจอนี้ต้อง test ก่อนทากาวนะ ถึงจะได้ประกัน ระดับแรกการเปลี่ยนหน้าจอก็ นี่เลยเปิดฝาหลัง มือถือทุกรุ่นมันแกะไม่เหมือนกันนะครับ ต้องศึกษาให้ดีๆนะ ระดับแรกใช้ดาวไดร์เป่าผมเป่า ให้มันคลายกาวออกก่อน เป่าให้กาวมันนิ่มตัวนะครับ นี่เราก็เลาะฝาหลังได้เลย ค่อยๆลูดไป กาวจะแน่นครับ กาวจะอยู่ตามขอบขอบ ถอดฝาหลังเพื่อจะขันน็อตนะ ขันน็อต ถอด ลูดไปเลยครับ ลูดไปให้ครบ รอบมัน รุ่นนี้นานๆได้รื้อทีแล้ว ไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่ หลังจากเราถอดฝา หลังออกแล้วนะครับ นี่เห็นไหม เห็นไหมเห็นกาวไหมครับ จะอยู่ตามขอบขอบ อันนี้เราก็จะเห็นน็อตนี่นะน็อตสีดำๆเนี่ย ถอดน็อตออก ถอดน็อตออกนะครับ หลังจากเราถอดน็อตออกหมดทุกตัวแล้วนะครับ นี่นะน็อต แล้วก็หันหน้าจอมานี่ฮะเห็นรถซอกไหม เห็นซอกเล็กๆไหม นี่ครับซอกเล็กๆใช้เล็บนะครับใช้เล็บจิกเข้าไป จึ๊กอืมแล้วก็ลูดเลย เอาไว้เล็บยาวหน่อย เป็นช่างใช้เล็บยาวหน่อย ลูดให้รอบเลยครับ ลูดให้รอบเลย นี่มันจะเป็นเขี้ยว นะที่สำคัญอย่าลืมถอดซิมนะครับถอดก่อน อันนี้มันก็จะหลุด หลุดออกมาได้แล้วเห็นไหม ระวังนะครับระวังสายแพรตุ่มเปิดปิดให้ดี ติด เนี่ยครับเห็นไหม ระวังสายแพรให้ดี ขาดง่ายนะอย่างนี้ ถ้าขาดนะงามไส้เข้าเนื้อ นะครับแล้วเราก็ถอดสายแพรตรงนี้ออกเห็นไหมเอาเล็บเกี่ยวขึ้น เห็นไหมครับเอาเล็บเกี่ยวขึ้น เนี่ยอย่างนี้ก็ถอดออกได้แล้วนี่ครับ หลังจากขัดน็อตเสร็จก็ถอดออกได้แล้ว ฝาหลัง ระดับแรกเลยความปลอดภัยก็ นี่ครับปลด ปลดแบตออกก่อน นี่เห็นไหม ถอดแบตออกก่อนครับเพราะว่าแบตจะทับสาย หน้าจอสายแพรหน้าจอ โอเคครับมาถอดแบตกัน ใช้ของแถมให้นะฮะ ตัวงัดตัวเปิด นี่นะครับหลังจากเราแกะแบตออกมาแบบยากลำบาก แกะออกมายากมากครับรุ่นนี้ เพราะว่า มัน ทางโรงงานเขาติดกาวมา กาวยังเหนียวครับตรงนี้เห็นไหม ยังเหนียว โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น สายแพรหน้าจอ ดูดิกาวอย่างเหนียวเลย ระวังนะฮะแบตอันตรายนะครับแบต ถ้ามีของมีคม ไปโดนนะ ระเบิดได้เลยนะครับ แบตลิเธียมนะฮะอันนี้ โอเคครับอันนี้เราก็เห็นสายแพรแล้ว หลังจากนั้นนะฮะเราก็จะใช้ความร้อนเป่า หน้าจอ เพื่อให้กาวที่เขาติดในหน้าจอเนี้ย มันอ่อนตัวลง ก็ได้แกะง่ายๆ โอเคครับเดี๋ยวเอาไดร์ ร้อนเป่าขอบหน้าจอแล้วก็แกะหน้าจอออกมานะครับ <coughs> หลังจากเรา ใช้ความร้อนลนให้กาวมันอ่อนตัวลง ก็ถอดได้เลยครับหน้าจอเห็นไหม นี่สายแพรหน้าจอ ก็ถอดออกมาได้เลย การถอดนะครับหน้าจอ หน้าจอเป็นแก้วเนาะต้องระวังนะฮะกระเด็นเข้าตานี่ บอดได้เลย โอเคอันนี้จอเก่า นี่ฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะมาทำการทำความสะอาดตามขอบเห็นไหมเห็นเศษกระจก ยังคาอยู่คราบกาวยังคาอยู่ เราก็ ขูดออกให้หมด เพื่อให้มัน เอาหน้าจอใหม่มาใส่มันก็ได้สนิท สวยงามโอเคครับเดี๋ยวมาขูดร่องกัน หลังจากเราทำความสะอาดขอบหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ ร่องจะสะอาด ลึกร่องจะลึก นี้ก็ลองเอาหน้าจอที่เราซื้อมาสั่งมานะครับมาเทียบดู แต่ความจริงต้องเทสหน้าจอก่อนทากาวนะครับ สายแพร โอเค สวยงาม สวยงามอลังช่าง หลังจากเรา ทาบหน้าจอนะครับ แค่แค่ทาบเฉยๆนะ อย่าเพิ่งใส่กาวนะครับ จะมาลองเทสหน้าจอดูนะครับ ว่ามันจะติดหรือเปล่า หน้าจอที่เราสั่งมา ติดสายแพรให้เรียบร้อยนะครับ หนึ่งจุดนะครับ สองจุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวลองเอาแบตเตอรี่นะครับ มาทาบไปเฉยๆเฉยๆนะ จะเอาขั้วแบตเตอรี่ต่อเข้าไปในแผงวงจร แผงเมมบอร์ด จะลอง test หน้าจอดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่า โอเคครับ อันนี้ใส่ขั้วแบตเรียบร้อยแล้ว ลองมาเปิดดูครับ โอเค หน้าจอติดครับใช้ได้ เยี่ยมเลยครับ นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ เริ่มเอากาว ที เจ็ดพัน นะฮะ ค่อยๆหยอด ขอบหน้าจอ โอเค อันนี้เรามาเทสหน้าจอก่อน โอเคครับ จอที่สั่งมาติดนะครับ อันนี้เราเทสเรียบร้อยแล้ว นะฮะ เทสเรียบร้อย ต่อสายเรียบร้อยแล้วแต่กาวยังไม่ต้องทานะฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ กาวยังไม่ต้องทา ลองนะครับ ลองดูว่ามันจะสกรีนได้ไหม โอเคครับ จอใช้ได้นะฮะ ทำการปิดเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ปิดเครื่องเสร็จเราก็จะมาถอดแบตเตอรี่ออก แล้วก็ ใช้กาว ที่ เจ็ดพัน ที่เขาแถมมาให้นะ ติดขอบหน้าจอได้เลยครับ อันนี้คือ หน้าจอติดแล้ว เราก็พร้อมที่จะติดตั้ง จากเราเทสหน้าจอเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาติดกาวนะ กาวแล้วก็จะทา บนขอบนะครับ บนขอบเคสนะครับ ผมว่าไม่แนะนำนะฮะให้ อ่ามาทาบนหน้าจอโดยตรง เพราะอาจจะทำให้กาวนะครับ รั่วซึม เข้าไปใน ในนี้ได้ จะทำให้ จอ สีเสีย โอเคนะครับ เราจะมาทากาวกันดีกว่า นี่ครับ หลังจากเราทากาว รอบแล้วนะ รอให้กาวมันเสร็จตัวนิดนึง เดี๋ยวค่อยแปะหน้าจอลงไป นี่ครับหน้าจอ อันนี้หน้าจอเราก็จะต้องดูให้ดีนะ มันจะมีเศษกระดาษ นะ นี่ครับ เห็นไหมเศษกระดาษ เศษสติกเกอร์ อ่า ที่ต้องถอดออกก่อน เพราะว่าเวลาเราแปะลงไปส่วนมากจะลืม แล้วมันจะทำให้ไม่สนิทขอบตรงนี้จะไม่โดนกาว นี่นะฮะ เช็คขอบให้ดี โอเคครับ หลังจากกาว โดนอากาศสักแป๊บหนึ่งแล้ว ก็มาประกบหน้าจอได้เลย ค่อยๆทำไปนะครับ งานละเอียดแบบนี้ต้องระมัดระวัง จากเราประกบอ่ะทากาวแล้วประกบหน้าจอลงไป ไล่นะครับ ไล่ดีๆ ไล่ตามขอบให้มันดีนะครับ ติดแล้วติดเลยไม่มีถอดออก ครั้งเดียวนะครับ โอเค กาวที่เลอะๆเช็ดออกได้นะครับ แต่ตอนนี้ ให้มันสนิทให้เรียบร้อยทุกทุกทุกมุมก่อน โอเคครับผม พอกาวแห้งดีแล้วนะครับ เราก็มาต่อ สายแพรข้างหลัง อันนี้นะ ต่อสายแพรให้ครบ แล้วก็ พร้อมที่จะประกอบ ได้เลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นเรียบร้อย สำหรับงานเปลี่ยนหน้าจอ มือถือด้วยตัวเอง โอเคครับ